นี่ก็บรรยากาศในรถนะที่เราไปซาปากัน ฝั่งซ้ายนี่เป็นฝั่งชาวต่างชาติ จะเห็นได้ชัด โอ้ นี่คือรถ ที่เรานั่งมานะฮะเป็นรถขาวๆเหลืองๆนี้วันนี้เรามาถึงในซาปาละเราจะมาจอดตรงใกล้ๆกับ นี่เลยโบสถ์นะฮะบรรยากาศวันนี้โอ้โห ดูดีมาก โอเค อากาศกำลังดีนะฮะตอนนี้ถึงนี่ประมาณแปดโมง เป็นไงบ้างบรรยากาศดีไหม
เย็นดี เย็นค่อนข้างเย็นน่ะ ไม่ร้อนมากแต่มีแดด โอเค ตอนแรก ดูพยากรณ์อากาศมาประมาณสี่เดือนล่วงหน้า ดูแม่งทุกวัน แล้วในพยากรณ์พยากรณ์อากาศคือแม่งฝนตกไง ลุ้นลุ้นจัดเลย
แต่อย่างนี้น่าจะโอเคเลย
แล้วมาดูแดด โอ้โหสุดยอด
นะฮะ โอ้
สุดยอดไปเลย ลมพอมีสมควร
ฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทางขึ้นกระเช้า ซันเวิลด์ฟานซีปันรีเจนเรามาช่วงประมาณเกือบเกือบเที่ยงประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าไม่มีคนเลย
ซันเวิลด์ ไม่มีใครเลย
ว่างมากโล่งมากแต่ว่าตอนนี้มีชาวเวียดนามขึ้นมากับเราแล้วโอเคเราจะขึ้นไปนั่งบนกระเช้ากันนะ นี่จะมาแล้ว
อันนี้คือเก็บไว้ขาลงเหรอ
เก็บไว้เลยเก็บไว้รถไอ้นั่นไง โอเคตอนนี้ไม่มีใครขึ้นมากับเรานะฮะแสดงว่ากระเช้านี้เป็นของเราครับ
เหมาจ้า
แล้วก็ดูจากสภาพอากาศแล้วข้างนอกแดดยังดีอยู่ โอ้ นี่คือยอด ฟานซีปันนะครับ
เดี๋ยวให้เต้ยถ่ายให้
เหนื่อยมาก เพลงพี่เบิร์ดเข้ามาในหัวเลย สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตรจากระดับน้ำทะเลนะฮะ ก็จะมีอันหลอกๆให้เราถ่ายรูปอีกสองอัน เผื่อคนเยอะ โอเค โชคดี มีฝนตกโปรยปรายเล็กน้อยแล้วก็ไม่เห็นอะไรเลย แต่ของจริงก็สวยนะฮะ
นุ่นเขาลืมใส่แว่นถ่าย
เนี่ยอยู่ดีฟ้าเข้ามาฟ้าก็เปิด โอ้ เป็นบุญตาจริง
บ๊ายบายเจ้าเมฆ
สวยมากครับ ถึงแม้จะมีฝนตกโปรยปรายก็ตาม
ถ่ายนิ่งๆเดี๋ยวมันแบบเห็น
เหตุ
ดึงดึงไว้
เหตุการณ์เรียวๆจ้าแต่เช้าอยู่ทำงานไปชั่วครู่ตอนนี้กลับมาทำงานแล้ว
แล้วก็ ซ้ายขวาซ้ายขวา
ไม่ไหว
มันอาจจะ
มีคนล่วงไปแล้ว
มันไม่ไหว
มีคนล่วงไปแล้ว
มันอาจจะแบบว่าไม่มันไม่มีคนลงมาจากข้างบนหรือเปล่ามันเลย
อ่
หยุดอีกแล้ว
หยุด
า
จ้า
แล้วก็หยุดแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะ
เช้าหยุดอีกแล้วจ้า แล้วมันก็โยกไปโยกมา
คือมึงแกว่งเนี่ยกูกลัวไง
มันก็โยกไปโยกมา
บรรยากาศดีอยู่นะฮะตอนนี้ก็เสพบรรยากาศกันไปก่อนนะ ตามนั้นนะ
โลเจ็ดครับ
นี่ก็มาร้าน แซลมอนนะฮะ ร้านนี้
หนึ่งล้านไม่ใช่หนึ่งล้าน
โอ้นี่สดๆเลย มื้อนี้ฮะหม้อไฟแซลมอน
มีหม้อไฟ
นี่มาแล้ว
อันนี้อันนี้เป็นชาบู
อ่าอันนั้นย่างอันนั้นย่างเออ
อันนี้เป็นชาบูอันนี้อันนี้กินสดได้
อันนี้กินสดกับผักแหนมนี่ห่อ
แล้วเดี๋ยวมีแบบย่างใช่ไหมแบบย่างจะมี
ใช่
แล้วก็จะมีหัว
ก่อนอันนี้ย่างก่อน
อ๋ออันนี้ย่าง
นี่ย่างเออ
อืม
โอเค
อันนี้กินสดอันนี้กินย่าง
อ๋อสดอ่า นี่คือของร้านพูดภาษาไทยได้นะครับร้านนี้อ่า
เอาหน่อยมาใส่น้ำจิ้มมา
บอกเลยดิ น้องน้ำ
ดูสิฮะดูเนื้อดูเนื้อ สดๆเลยเมื่อกี้
มันดีนะฮะ นะขอลองหน่อยซิแบบไม่
อืม เดี๋ยว
ไม่ไม่ใส่นี่
อ่ะเดี๋ยวลองดู
ขอใส่นี่ไปหน่อยนึงแล้วกันเพื่อความ อันเนี้ยมันกลิ่นเหมือนแม็กกี้เลยจริง
ใช่มันคือแม็กกี้มันคือไม่ผงใช่ไหม
ๆอืม
ไม่ใช่ดิฟูจิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขายกมา
คือ
นะฮะ
ฟู
ดึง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 
โอเค
เราจะลองกินแบบซาซิมิดู ตอนนี้ไม่ใช่เลยเพราะว่าเราอาซาบิขึ้นจมูก
อันนี้คือ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวด้วยเนี้ยมันไม่มีวาซาบิเดี๋ยวลองลองลองดู
นี่
อัดไหม
ใส่ไปแค่นี้แรงอยู่นะวาซาบิ
อืม
โบกหนึ่ง
เอา อันนี้อ่ะปอเปี๊ยะนี่
ปุ๊บ
ปอเปี๊ยะห่อห่อปลาแซลมอนห่อผักจิ้มวาซาบินะวาซาบิอันนี้นะห่อกินอร่อย
อ๋อ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
อันนี้กินกับซาบูอันนี้กินกับปลาปิ้งย่างปลาแซลมอนปิ้งอันนี้ปิ้งย่างอันนี้นะปิ้งนะ
อืม
อ่า ใส่ผลไม้ด้วย
อันนี้คืออะไรอะแครอท
ใช่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ถ้าภาคจิ้มวาซาบิ
อ
อืมอ่าลอืงเลย
ม
อืมอ่า
ต้องลอง
ค่ะ
ลอง
ลอง
เราให้
ปั๊บนี่ครับ
รีวิว
ปึ๊บ
ทำเป็น
แล้วใส่ปลาดิใส่ยัง
ปอเปี๊ยะ
ใส่ปลาอ่ะ ทุกคน
ใส่ปลาไปแล้ว
เออ
อ่ะ
ครับ
แล้วก็ม้วนนะคะ
อุ๊ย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 อ่ะ
แล้วก็จิ้ม
เลย
เป็นเป็นโร
มามาสองชิ้นก็มา
คล้ายๆปอเปี๊ยะ
ครับมันมาสองชิ้น
นี่นะคะ
ใช่ใช่
เสร็จแล้วก็ จ้วงนะคะ
เขาเรียกว่ายัดนะ
มับเขาให้
มับเขาให้
คำเดียวไหมคะ
คำเดียวสิครับทางตรงไม่ต้องอ้อม
เอาเลย
วับ
โอ้โห
เขาให้
อืม
อย่างเงี้ยครับจุดอ่าปิ้ง
เนี่ยปิ้ง
อ๋อโอเค
สุดยอดครับ
อืม
อันนี้คือ
เป็นไงฮะรสชาติ
โอเคค่ะ
อร่อย
ขิง ขิง
จะมีถึง
ทิ้ง
อันนี้คือ
อ๋อ
อืม
สับปะรด
สับปะรดตัดเลี่ยนื
อ มหวานหวาน
แต่ว่า
นะครับแล้วก็อันนี้คือแครอท
ถึงรสชาติ
แครอทกรอบ
อือฮึ
อ่าฮะแครอท
โอเคโอเค
ๆนี่อันนี้หม้อไฟไอ้ยอันนี้ปิ้งปิ้งย่าง
อันนี้ปิ้งย่าง
โอ้เรากำลังจ้อง
ต้มปลา
เรา
เดี๋ยว
เราจะคีบให้
เมื่อกี้นะฮะโดนวาซาบิตัวนี้ไปกัน
โอ้โหดูน้ำตา
เผ็ดมาก
น้ำตาไหลเลย
ดูน้ำตาครับน้ำตา
แต่ว่าใส่แค่นิดนิดเดียวพอให้มันมีกลิ่น
คือยังยังไม่ทันเคี้ยวอ่ะแค่เข้าปากก็แบบโอ้โหขึ้นแบบปี๊ดอ่ะ
ใครชอบแบบ
จริง
นี่นะ
แล้วก็จะมี
อันนี้ไปกินเลย
เอ้ยแต่ปิ้งย่างอะรสชาติโอเคเลย
อันนี้คือ ปิ้งย่าง
เดี๋ยวเราบีบมะนาวแล้วนะ
เราต้องจิ้มกับอะไรอ่ะเราเราลองยังไม่จิ้มก่อน
อืม
อืม
อันนี้ไม่ส่วนท้อง
แล้วว่าจิ้มกับซอสก็ได้อยู่แต่ว่ากินธรรมดาก็โอเค
อืม
อร่อยเออ
อืม
อร่อยเลย
ก็ได้ อร่อย
โอเคโอเค
อร่อย
ปิ้งอีกก็อีกสองตัว
เอางั้นนะ
ว้าวว้าวว้าวกับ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 
อืมอืมไอเดนดี
เออ
ต้องเป็นหม้อไฟอย่างเงี้ย
ลองดู
เอาไอ้นี่เอาเอาเอาคีบออกให้มันจะได้เอาไอ้นี่ลง
อันนี้ยังไม่สุกเลย
น่ากิน
เดี๋ยว เดี๋ยวมันสุกไป
อืม
เธอเอาอันนี้เข้ามา
นุ่ม
อันนี้อ่ะให้
ละลายในปากเลยฮะ
จะบอกว่ามันดีมาก
อืม
สองตัวโลเท่าไหร่นะโล
โลเจ็ดขีด
โลเจ็ด
โลเจ็ดขีดเขาคิด
อืม
แปดแสนห้าหมื่น
แปดแสนห้าหมื่นเวียดนามด่ง
คือเป็นเงินไทยก็ประมาณ
อืม
ประมาณ เกือบพัน แปดแปดเก้าร้อยเออ
อืม จ่ายเก้าร้อยก็ตีว่าคนละประมาณไม่ถึงสามร้อยอ่ะ ได้ให้อ่ะ
มันดี
มาเพิ่มอีกแล้วมาเพิ่มอีกแล้วนี่ฮะ หนังปลาทอด
ก็ได้นะมีซอส
ก็พริก
หมูนะฮะ
แล้วก็มีนี่ฮะ ปอกเปี๊ยะแซลมอนอ่า
ปอเปี๊ยะแซลมอน
แต่บางทีเขาก็ก็มีบางคนเขากินกันแบบนี้นะ
โอ้นี่กำลังชาชาเลย
อืม
ไฟแรงมาก
มันจะลง
นะฮะ โอ้โห
ไม่ไลฟ์สดเหรอพี่บี
บางคนบางคนบางคนเขาก็กินกันแบบนี้นะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย บ้าไปบ้าไปแล้วจริงดิ
เป็นเกาหลีเลย
นี่คืออากาศข้างนอกนี่กำลังเย็นๆ
เกาหลีกินผักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนาวๆ
อืม
ได้หม้อไฟร้อนๆนะ
เขากินยังไงนะเอาใหม่ดิ อย่างเงี้ย
อืมอ้าปากแล้ว
เออ
ก็ใส่เข้าไป
ดันเข้าไปเบื้อ
อย่างเงี้ยก็
ต้องมีผักด้วยดิ
อ๋อ
ไม่ต้องผักก็ได้ผักตามก็ได้
อ๋อ
นั่นแหละเข้าไปเออแล้วก็ดูด น่ารัก
<laughs> สุดยอดเลย
ลองให้ดูนะ อันนี้เป็น
ไฟไหม้แล้วอ่ะ
นี่ฮะหนังปลาทอดกรอบ
ไฟมันแรงมาก
ฝั่งนี้มันไหม้แล้วขยับมาฝั่งนี้
อ่ะลองดูอ่ะนี่
เอ้ยเอ้ย
อือหือ
เอ้ยเธอ
จิ้มครับ
อืม
ต้องให้บอก อร่อยเวอร์
หนังปลาดี
หนังปลาดิ
หนังปลาดี
ไม่ใช่ปลาปลาแซลมอนเหรอ
ไม่ใช่ว่าปลาแซลมอนเหรอ
อืมใช่ปลาแซลมอนอ่ะแต่
เฮ้ยกูขี้ใส่จานกูอย่างเดียวเลยเอ้า
อืม
แต่ดีมากเลย
กรอบ
จิ้มกับซอส
เกลี่ยข้างบน
เอาอันนี้ไปให้หมด
เกลี่ยข้างบนก่อน
เออ มันมันดีด
อืม
ทีนี้น้องขอนะก็เอาแบบว่าไม่ไม่ไม่สุก
ต้องลองครับร้านนี้ต้องมา
เขาบริการดีนะแล้วก็แบบว่าเขาแฟร์นะคะ
ไปได้
แบบว่าเราอะเดินเข้ามาในร้านด้วยความที่แบบว่าเราบอกว่าสองตัวก็คือสองตัวใช่ปะเราก็ไปให้เขาเอาไปทำทีเนี้ยเขาบอกว่าไปดูปลาไปดูปลาแล้วก็ไปดูปลาอะไรวะ คือให้เขาอะเขาอะให้เราไปดูปลาว่าเนี่ยเขาชั่งแล้วอะได้เท่านี้นะแล้วเขาคิดเป็นเงินให้เราเลยอย่างของเราไม่ถึงสองโลเนาะเขาบอกว่าโลโลละห้าแสน ห้าแสนเวียดนามด่ง ทีเนี้ยพอไม่ถึงสองโลเขาเลยคิดแปดแสนห้าหมื่น
อืม ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ
พี่ออย
อ๋อน้ำจิ้มต้องน้ำจิ้มปอเปี๊ยะอีกอันหนึงนี่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวต้มหัวป่ะหัวเขาจะเอาเอาทำอะไรมาให้หัวกระหัง
ค่ะไอหม้อไฟค่ะ
เรายังเหลือหม้อไฟเหรอโอ้
อืม
อืม
หลายเมนูเนี่ย
ไม่ปวดท้องวะเดี๋ยวถ้าพี่มองก็พับขึ้นไป
อ่าหลังจากที่เมนูปิ้งย่างเราหมดไปอันนี้ครับหม้อไฟก็มา
แงบ นี่ไงกูว่าแล้ว
เดี๋ยวรอให้ร้อนแป๊บหนึ่ง นี่
ทำไมมันจี๊ดจ๊าดเหลือเกินมันเป็นก้อนอย่างนี้นี่เอง
เป็นเนื้อปลาที่เหลือกับ หัวปลา เดี๋ยวเราปิดฝาไปกัน
เขาจะมีมาม่ามาให้ด้วย
ใช่มาม่า
ตามจำนวนคน
นี่ฮะ มาม่าแดงๆนี่
เขากลัวเราไม่อิ่มถูกปะ
มาม่ารสกุ้ง
โอ้อิ่ม นี่เดี๋ยวเราลองนี่ก่อน
บอกเลยอะ
ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ
เรียบร้อย ปอเปี๊ยะเขาใส่ขนมจีนด้วย
นี่ครับ ปอเปี๊ยะ
เหรอ
ไม่ได้ใส่วุ้นเส้นนะใส่ขนมจีน
อืม
ปอเปี๊ยะแซลมอน คือใช้ได้กินได้ทุกส่วนว่าว่าง่าย
ใช่คุ้ม
อร่อยอร่อย
ๆคือหัวเป็นหัวจะอยู่ในนี้เนี่ยหัวกับหางนะครับ หัวกับหางอยู่เป็นเป็นต้มหม้อไฟ เนื้อเอามาทำเป็นซาชิมิแล้วก็เป็น
ปิ้งย่าง
ส่วนท้องจะเป็นปิ้งย่าง
อืมมันนุ่มสุด
อ่า อ่าส่วน
แล้วก็หนังหนังปลา
หนังปลาก็มาเป็นหนังปลาทอด
มาทอด นี่
ครับแล้วก็ส่วนเนื้อเศษๆเนื้อที่ที่มันเหลือๆก็ นี่ไง
มาทำปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ ก็คือปลาตัวหนึ่งใช้ได้ทุกส่วนไม่
ไม่ต้องทิ้ง
ปลาแบบโลโลเจ็ดก็เนี่ยทั้งหมดเนี่ยปลาโลเจ็ด
คุ้ม คุ้มมาก
แล้วคิดแค่ค่าปลาไม่คิดค่าทำแล้วก็พูดไทยได้มีอ่า
อัธยาศัยดี
อัธยาศัยดีแล้วก็ แนะนำวิธีกินว่าเขากินแบบไหนกินแบบไหนอะไรกินกับอะไรอย่างนี้ถ้าคนสำหรับคนที่ไม่ไม่เคยกินหม้อไฟใน ในเวียดนามครับแนะนำร้านนี้เลยดีกว่าเพราะว่ามีการแนะนำที่ดีแล้วรสชาติก็อร่อยโอเคแล้วปลาสดมากแฟร์ด้วย แล้วก็ทางเข้าจะแบบว่ามันมันแอบแอบนิดนึงอ่ะวันนี้ก็คือ
เลยไปสองรอบ
เลยไปสองรอบ เปิด จี พี เอส มันมันไม่มีชื่อร้านที่แน่ชัดมัน จี พี เอส มันผ่านมาไม่ได้ก็คือมาน้ำตกซิลเวอร์ครับ
มันต้องจอดรถแล้วเดินลงมามันเป็นหมู่บ้าน
อืม
อยู่ตรงหัวโค้งพอดี หัวโค้งก่อนถึงน้ำตกซิลเวอร์นิดนึง สองคืน กลับจากซาปาอยู่เอออยู่ซาปาสองคืนแล้วก็กลับก็กลับเลย
โอ้โห อืม อ่ะใส่ผักกันจ้า
สุดท้ายแล้วนะจ๊ะ
ใช่ ไม่เอาผักอันนี้ใส่ได้ไหมอ่ะไม่ชอบเขากินไม่เป็น
เอาไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่น้องน้องห้ามกินน้องห้ามขึ้น
มีแมวด้วย ตอนตอนมาตอนเช้าก็ประมาณเย็นๆไม่ร้อนมากครับประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแต่ตอนเย็นๆจะเย็น
เข้าใจไหม อืม
อันนี้ใส่
ตอนนี้น่าจะประมาณ
มันคือผักอะไรอ่ะ
ยี่สิบต้น
ตำลึง
เออตำลึง
ๆเออแต่ตอนตอนขึ้นไปเนี่ย
<laughs> ชาบูเลยตำลึงเว้ยเอาเว้ย
ตอนขึ้นไปฟานซิปัน
เอ้ยลืมชิมน้ำซุป
อันนั้นน่าจะประมาณสิบกว่าๆแล้วก็คือแบบ อยู่กลางเมฆ
น่าจะเป็นใบข้างรั้วที่เราแบบผัก
ฝนตกหน่อย
เป็นไง
อืม
ๆเออหนาวอยู่
เฮ้ยรสชาติดี
วันนี้
โอเค
รีวิวรสชาติได้แบบ
เฮ้ยโอโอรีวิวโอเคเลยเอ้ยไม่ใช่รสชาติโอเคเลย
เราจะค่อยๆใส่ไหม
เหมือนน้ำซุปฟ้าไทย
หรือว่าใส่ทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
แต่ว่าอันนี้ไม่ใส่
เก็บตังค์เก็บตังค์
เฮ้
อีกห้าปีได้พามา
หลังจากที่เราใส่เส้นฮะ เส้นมาม่า ฟืบ โอ้โห
จะบอกว่าอร่อยมากน้ำซุปดี
ดีเลย
ใช่
ให้มิชลินไป
เอาไปเลยแปดสิบดาว
หนึ่งดาว
จึ๊กไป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 
เฮ้ยมันมีที่ตักน้ำอยู่นี่นะ
อืม รีวิวรีวิวทัพพีด้วย
เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะ
เกิน
ไม่จำเป็น
โอ้
คือแบบ
แค่เห็นตอนกินอร่อยก็พอแล้ว
คือแบบทุกคนคือ
หิว
ซกมากเลย
หิว อันนี้คือทิชชู่หรือว่า
ไม่ใช่แป้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันเนี้ยมันติดไป
ปอเปี๊ยะ
พอกัดเคี้ยวไปที่ที่ไหนได้ไอ้พลาสติก
อ๋อ ไอแฟนที่ห่อ โอยห่อ
อันนี้ไม่มีใครกินมีใครเอาไหม
เล็บเล็บเล็บ
ไม่เอาแล้ว
หนีบขนาดนี้แล้วยังจะถามกูอีกเหรอพี่ก็
จินจิน
จิ้มกับโชยุไอซอสไอ้นี่วาซาบิอร่อยอยู่ ปอเปี๊ยะ
คือมันดีนะ มันอร่อยจริงๆ จริงๆอันนี้ไม่ได้นี่นะไม่ได้หิวด้วยเพราะว่ากินไปหมดแล้ว ดีดีดี <laughs>